รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
สวัสดิการที่รัฐ จะให้คนไทยด้วยกันเนี่ย ผมมองว่าน่าจะให้เทียบเทียมกันเสมอกันไม่ใช่มาแบ่งคนนู้น ระดับนั้นระดับนี้
ถ้ามาคุยกันเรียกชาวบ้านประชุมกันมากันดีๆเนี่ยพวกผมก็ยอมรับ มีหนังสือคำสั่งมา6 โมงเย็นปลดเลย ไม่มีการสอบสวนว่าเจ้าวาดองค์เดิมอะ หย่อนยางทางสงฆ์
เพราะว่าพระที่เอามาเป็นของปลอม นะครับ อันนี้ร่วมกันฉ้อโกง แล้วพระที่เอามาเนี่ยนะครับองค์ข้างนอกเนี่ยก็ขายใน80 90เพราะเป็นของปลอม แต่อันนี้มาขายองค์ละ40,000
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวค่ะ พบกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ อยู่ด้วยกันกับดิฉันชนทิชารอดกันภัย และคุณสัตคุณตันทวีวิวัฒน์ค่ะ
เรื่องของหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุใหม่ที่ล่าสุดประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นการจ่ายเบี้ยคนชราแบบถ้วนหน้าก็ถือว่าไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับหลังจากที่ดำเนินการมา 14 ปีด้วยกันและประเด็นนี้เองนะครับสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันแบบกว้างขวางและที่สำคัญครับโยงประเด็นถึงเรื่องการเมืองด้วยครับ
ซึ่งนอกเหนือจากการถูกโยงไปเรื่องของประเด็นทางการเมืองนะคะ หลักเกณฑ์นี้ค่ะก็ถูกตั้งคำถามว่าเกิดขึ้นในช่วงของรัฐบาลรักษาการ แต่สิ่งสำคัญนะคะ คือหลักเกณฑ์ในการพิจารณาว่าใครที่จะได้หรือไม่ได้เบี้ยยังชีพคนชรา ติดตามเรื่องนี้กับคุณโชติมาจันคงค่ะ
ก็ไม่ชอบ เพราะว่า ก็จะได้จะรับอยู่แล้วปีหน้าเนี่ย พอได้ยินข่าวแว่วๆเราในฐานะประชาชนเราก็ ไม่ชอบพอเราเป็นอายุมากขึ้นนะ ไม่รู้จะตกงานวันไหนก็ไม่รู้ นี่แหละมันผลกระทบของคนผู้สูงอายุ ที่จะพึ่งพาของทางรัฐบาลใหม่นะฝากถึงรัฐบาลใหม่ พรรคไหนก็แล้วแต่ก็ฝาก เรื่องนี้ อย่าลืมเรื่องสวัสดิการของคนแก่ผู้สูงอายุ
สวัสดิการที่รัฐ จะให้คนไทยด้วยกันเนี่ย ผมมองว่าน่าจะให้เทียบเทียมกันเสมอกัน ไม่ใช่มาแบ่งคนนู้น ระดับนั้นระดับนี้คนสมัยถ้าสมมติถ้าจะบอกว่าคนที่มีเงินที่เขารวยล้นฟ้าหรืออะไรเขามี ไอ้ตรงนั้นเขาได้แต่เขาก็สามารถที่จะ มีการที่แบบเอ่ยได้นี่มาบอกแล้วมาเขามีแล้วนะเขาทำบุญเขาไม่เอา เขาสามารถมาออกตัวได้นะ
ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ หรือผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน ปี 2507 จะมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี 2566 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป คือผู้ที่ต้องใช้หลักเกณฑ์จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฉบับใหม่ของกระทรวงมหาดไทย ที่เผยแพร่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม นับได้ว่าเป็นการสิ้นสุดการจ่ายเบี้ยยังชีพคนชราแบบถ้วนหน้าที่ดำเนินการมามากกว่า 14 ปี เบี้ยยังชีพคนชราเหมือนเป็นเงินบำนาญผู้สูงอายุที่อายุครบ 60 ปีขึ้นไป และหลักเกณฑ์ฉบับล่าสุดได้เพิ่มเติมในหมวดที่ 1 คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพ ข้อ 6 วงเล็บ 4 ระบุว่าเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ กรณีที่กระทรวงมหาดไทยปรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 หลายคนกังวลหลักเกณฑ์ดังกล่าวจะส่งผลต่อผู้สูงอายุอย่างไรบ้าง นักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยอธิบายให้เราฟังว่า
อย่างน้อยมีปัญหาในการ คน
หากตีความตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย
ออกแฝที่มันออกแบบมาค่ อนข้างจะดีเนี่ยมันยังมีปัญหาเลย
ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ทีนี้มันก็คนรวยต้องมีที่ดิน คนรวยมีบัญชีเกิน
พ.ศ.
500,000 บาท
2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติมคือผู้ที่จะได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุต้องมีสัญชาติไทย
คนรวย
อายุ 60 ปี ลงทะเบียนและยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรณีผู้สูงอายุที่มีบุตรทำงานในหน่วยงานรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังสามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้กรณีที่ผู้สูงอายุได้รับเงินบำนาญพิเศษตลอดชีวิตแทนจากการที่บุตรปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศจนร่างกายพิการทุพพลภาพหรือเสียชีวิตยังสามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้กรณีที่ผู้สูงอายุได้รับบัตรสวัสดิการคนจนจากรัฐยังสามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้
การให้เงินเบี้ยผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี่ยเป็นลักษณะของถ้วนหน้าเป็นแบบขั้นบันไดตามอายุใช้สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยถามว่าเป็นแบบนี้มีความสุ่มเสี่ยงทางด้านการคลังมากน้อยแค่ไหนก็แปลว่ารัฐบาลจะต้องหาเงินเข้ามาใส่กล่องปีละเป็นแสนล้านบาทเนี่ยเพื่อที่จะช่วยผู้สูงอายุมันก็มีงานวิจัยอันนี้เป็นของอาจารย์วรเวชซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของสสสนะผมก็ได้เข้าไปช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์สิ่งที่เราพบก็คือว่าถ้าเราพิจารณาถึงฐานะทางด้านการคลังในปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วเราไปดูว่าเราสามารถให้สวัสดิการผู้สูงอายุที่เป็นเบี้ยผู้สูงอายุได้มากน้อยแค่ไหนคำตอบก็คือฐานะทางการคลังเราเนี่ยสามารถให้แบบถ้วนหน้าได้ และสามารถให้ได้ถึง 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน อันนี้ น่าจะค่อนข้างมั่นใจว่าฐานะทางการคลังเอาอยู่ มันก็สู่ประเด็นที่ 2 ว่าแล้วทำไมเราถึงต้องมานั่งคุยกันเรื่อง targeting ทำไมเราถึงต้องคุยในเรื่องของการคัดกรอง การเลือกกลุ่มผู้สูงอายุที่ยากจนล่ะทำไมเราไม่ให้แบบทุกคน สิ่งที่เรากังวลใจเนี่ยเรามองว่าในอนาคตมันมีต้องเรียกว่าความเสี่ยงอย่างน้อย 2 ประการ ที่จะมากระทบยอดเม็ดเงินเบี้ยผู้สูงอายุนี่แหละ แต่ว่าจำนวนผู้สูงอายุที่เราช่วยเหลือนะครับประมาณ 100,000 ล้านบาทต่อปีเนี่ยมัน cover หรือมันให้ประมาณผู้สูงอายุ 12 ล้านคน แต่ใน 10 ถึง 15 ปีข้างหน้า จำนวนผู้สูงอายุเนี่ยเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประมาณการจำนวนประชากรเนี่ยบ่งชี้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปถึง 20 กว่าล้านคน คนที่เราต้องช่วยในโครงการเบี้ยผู้สูงอายุก็กระโดดเพิ่มขึ้นตามไปด้วย แต่ถ้าเรามองไปใน 10 ถึง 15 ปีข้างหน้าเนี่ยจำนวนผู้สูงอายุมันจะเพิ่มขึ้นสูงถึง 20 กว่าล้านคน อย่างน้อยมันต้องใช้เงินมากขึ้น 60-70% ก็แปลว่าหลักแสนล้านมันก็จะกระโดดไปเกือบๆ 200,000 ล้านแล้ว ต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดก็คือรัฐต้องหาเงินมาโปะตรงนี้ให้ได้ ถ้าเกิดว่ารัฐเก่งจริง สามารถสร้างรายได้ขึ้นมาได้อาจจะเก็บภาษีก็ดี อาจจะไปรีดจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆก็ดี หาเงินมาโปะได้ก็ไม่มีอะไรทุกคนก็มีความสุข แต่ต้องทำแบบนี้ทุกปีนะครับ
ล่าสุดหลังประกาศมาก็ยังไม่มีการบังคับใช้อย่างจริงจังจนกว่าจะเคาะเกณฑ์ชี้วัดความมีรายได้ไม่เพียงพอแม้จะมีระเบียบกระทรวงมหาดไทยใหม่มีผลตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยระบุหลักเกณฑ์ผู้ที่มีคุณสมบัติใหม่เพิ่มเติมว่าเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดล่าสุดยังไม่มีการกำหนดเกณฑ์ชี้วัดการมีรายได้ไม่เพียงพอดังนั้นผู้ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ที่มีคุณสมบัติตามระเบียบเดิมข้างต้นยังสามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตามปกติ ส่วนเกณฑ์ว่าต้องจ่ายให้กับผู้ที่ไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่เพียงพอ
มันสามารถหาเงินมา
ต้องใช้งบประมาณในการจัดทำระบบคัดกรองผู้มีสิทธิ์
อีกตัวหนึ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้ที่ผมพูดก็คือว่า
นักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยมองว่า
ตอนนี้การเมืองกำลังจะขึ้นและจริงๆสวัสดิการแบบ
ต้องกำหนดหลักเกณฑ์คัดกรองให้ชัดเจนจะได้เป็นเครื่องมือให้เจ้าหน้าที่คัดกรองด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมไม่เกิดการเหลื่อมล้ำในสังคมหากมีผู้ที่เข้าไม่ถึงตัวระบบพิสูจน์ความจนเมื่อมีเงื่อนไขต่างๆเกิดขึ้น
ถ้าลงทะเบียนแล้วเราก็พบอย่างตอนที่ลงทุนรอบแรกนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขสถิติ คนจนสภา มา คือตอนที่ ผิด คนใส่ตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ตอนนี้
ก็จะยิ่งทำให้คนจนเข้าไม่ถึงสิทธิ์
คนจะเอาออกมันเริ่มแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยมันมีความเสี่ยง ความเสี่ยงก็คือจะเป็น literature พวก Pink Tides นะครับเป็น literature ของกลุ่มละตินอเมริกาที่เขาเนี่ยพยายามเพิ่มสวัสดิการแบบนี้เหมือนกัน และสิ่งที่พบก็คือว่าสวัสดิการขึ้นทุกคนมีความสุขอยู่ได้ 10 ปี สิ่งที่ตามมาก็คือเกิดขึ้นอะไรก็คือกลายเป็นประเทศเกิดวิกฤตทางด้านการเงินค่าเงินอ่อน มันจะกระทบแม้แต่คนที่เป็นชนชั้นกลางธรรมดาที่เราพยายามจะออมเพื่อเกษียณอายุ แต่ปรากฏว่าเงินของเราไม่มีคุณค่า เงินเฟ้อสูงจนเราสามารถซื้อของได้น้อยลงมากๆกว่าที่เราเตรียมการเอาไว้ อยากจะทำแบบถ้วนหน้าทำได้ แต่คุณต้องวางแผนเสียแต่ตอนนี้ว่าคุณจะเก็บภาษีอย่างไร เพื่อที่จะมาปกหาเงินมา 700,000 ล้านบาทต่อปี ผมไม่ได้บอกว่าทางไหนมันดีกว่ากัน แต่คุณต้องรู้ด้วยว่าการที่คุณเลือกถ้วนหน้า มันแปลว่าคุณต้องเข้าใจว่าในอนาคตคุณจะต้องเสียภาษีมากขึ้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเลือก targeting เนี่ยผมขอแถมว่ามันก็ไม่ใช่ทางที่ดีกว่า แน่นอนว่ามันสามารถที่จะลดงบประมาณได้ในระดับหนึ่ง แต่ข้อเสียก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ targeting เนี่ยเราก็ต้องเลือกกลุ่มที่เราจะช่วย แล้วเวลาเราเลือกกลุ่มตรงนี้มันมักจะมีปัญหา ปัญหาก็คือคนที่เราควรจะช่วย มักจะเข้าไม่ถึง
หากเป็นไปตามแนวทางนี้ จะทำให้ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพถูกตัดสิทธิ์ไปถึง 6 ล้านคนจากราว 11 ล้านคนที่ได้สิทธิ์ เนื่องจากกระทรวงการคลังจะเลือกจ่ายเบี้ยยังชีพเฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้มีรายได้น้อยจำนวน 5 ล้านคน โดยรัฐอ้างว่าจะช่วยลดรายจ่ายงบประมาณไปได้ 3-4 หมื่นล้านบาท หากใช้เกณฑ์ของประกาศฉบับนี้ ผู้สูงอายุรุ่นล่าสุดที่รัฐเปิดให้ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพ คือผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 นั่นหมายความว่าผู้ที่เกิดหลังจากนี้ อาจจะต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์ขอรับเบี้ยยังชีพตามคุณสมบัติใหม่ของประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับล่าสุด หากเป็นเช่นนั้นอาจจะไม่ทั่วถึงและเป็นธรรม ชาลีลอยสูงที่ปรึกษาสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยให้ข้อมูลกับเราว่า
ต่างประเทศที่เขาใช้เงิน แต่ของเรา
อยากให้รัฐบาลทบทวนยกเลิกหลักเกณฑ์จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฉบับใหม่
แต่ของใหม่มาแทบ
เป็นการทำให้สวัสดิการผู้สูงอายุในไทยถอยหลังไปจากปี 2552 จึงขอคัดค้านและไม่เห็นด้วยกับการไปสร้างเงื่อนไขขึ้นมาใหม่
นะ ว่าคนใหม่เนี่ย ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำ มันช่วยหากันออกแล้วก็มันปรากฏว่ามองของเดิมเนี่ยมันจะใช้แบบว่าถ้วนหน้าคำว่าถ้วนหน้าก็คือหมายถึงว่าอายุ 60 บริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ 600 บาท ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนนะก็มีสิทธิ์ได้ แต่ถ้าของใหม่เนี่ยที่เขาประกาศออกมาเนี่ยเขาก็ยังให้เหมือนเดิมนะ คนเก่าก็ยังได้เหมือนเดิมนะ แต่คนใหม่ก็อาจจะต้องมีการไปเช็คประวัติว่าจนจริงหรือเปล่า ไอ้คำว่าจนจริงเนี่ยมันเอาอะไรมาเช็ค ถ้าเผื่อมันอาจจะมีเจ้าหน้าที่ทุจริตก็ได้ หรือว่าพอได้งานเพิ่มขึ้นมาก็ไปทำก็ทำให้ไปสร้างอำนาจให้กับเจ้าหน้าที่ ในอนาคตมันจะแก้ปัญหาไม่ได้เลย เพราะว่าขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ว่าจะให้ใครหรือไม่ให้ใคร สุดท้ายคำว่ารวยกับจนเนี่ยมันก็ไปทะเลาะกันเอง มันพิสูจน์ไม่ได้ฮะ เพราะว่าถ้าเผื่อเขา60 ถ้าเขามีที่ดิน ถามว่าเขาจนหรือเขารวย ที่ดินแต่มันขายไม่ได้ก็มันก็ไม่สามารถไปทำอะไรได้ นอกจากว่าคุณต้องไปทำเกษตรต้องไปอะไรมันก็ คือคนจนนั่นแหละที่มีรายได้น้อย คุณจะเอาตัวนี้มาวัดไม่ได้ว่าเอ้ยคุณมีทรัพย์สินเยอะ แล้วคุณเป็นคนรวยแล้ว
นอกจากนี้ยังมองว่ารัฐบาลควรสร้างมาตรการการจัดเก็บภาษีในอัตราก้าวหน้าเพื่อบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ
ประเทศไทยที่จะเข้าอยู่ในส่วนของเขาเรียกว่าผู้สูงอายุอย่างถาวรถามว่าเงินที่จ่ายเข้ามาเดือนละ600 700อายุ80เนี่ยขึ้นไปก็800ใช่ไหมเงินส่วนเนี้ยที่เขาได้มาเขาก็ไม่ได้มาเก็บไว้ในกระเป๋านะเขาก็ต้องเอาไปจับจ่ายใช้สอยถามว่านักธุรกิจที่เขามีการผลิตสินค้าขึ้นมาแล้วเขาจะผลิตออกมาแล้วจะไปขายใครเพราะประชาชนไม่มีเงินซื้อของคนกลุ่มนี้เยอะด้วยการพิสูจน์ในเรื่องความจนความรวยของคนเนี่ย มันไม่ง่ายอ่ะ
ตัวจริงสนามข่าวได้รับข้อมูลของกรมกิจการผู้สูงอายุ ตัวเลขผู้สูงอายุในไทยณสิ้นปี 2565 จากฐานข้อมูลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีอยู่กว่า 12.6 ล้านคน เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพราว 11 ล้านคน นอกนั้นเป็นผู้สูงอายุในกลุ่มข้าราชการเกษียณอายุที่รับเงินบำนาญจากรัฐสำหรับโครงสร้างอายุของผู้สูงอายุในปัจจุบัน ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มอายุ 60-69 ปี คิดเป็นจำนวนร้อยละ 56 หรือราว 7.1 ล้านคน ผลจากประกาศฉบับนี้จะส่งผลให้ประชาชนที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพคนชราในอนาคต ต้องถูกตรวจสอบคุณสมบัติด้านรายได้ จากเดิมที่เป็นระบบขึ้นทะเบียนยืนยันสิทธิ์ โดยไม่มีการเช็คคุณสมบัติสถานะทางเศรษฐกิจ
ปลูก ข้าวเป็นปลูกนาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
โชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าว
คุณอยากได้
รายงาน
เช่าของคือส่วนใหญ่มันจะเป็น
หลังจากนี้นะคะก็ต้องติดตามว่าแท้ที่จริงแล้วคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะมีหลักเกณฑ์ออกมาในชัดเจนรูปแบบไหนค่ะ
จากเรื่องนี้ครับพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องมหากาพย์กว่า 20 ปีนะครับเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินภายในวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับซึ่งเป็นประเด็นทะเลาะวิวาทกันนะครับระหว่างทีมชุดผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ไวยาวัจกรทั้งชุดใหม่แล้วก็ชุดเก่านะครับทะเลาะกันถึงหนักขั้นที่ว่าไม่ให้เจ้าอาวาสชุดใหม่เนี่ยเข้าไปในวัดมีการทำลายร่างกายกันและที่สำคัญครับมีสวคนดังเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยครับ
ดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะคะก็จะมีทางออกแล้วนะคะซึ่งเมื่อล่าสุดค่ะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะดิฉันได้ลงสนามข่าวไปร่วมกันกับทีมบิ๊กโจ๊กหรือว่ารองผบ.ตร.กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อหาทางออกเรื่องนี้แต่ว่าในระหว่างการประชุมค่ะก็มีการเชิญสวกิติศักดิ์เข้ามาร่วมประชุมด้วยซึ่งมีรายงานนะคะว่าในที่ประชุมมีวิวาทะระหว่างสวกิติศักดิ์แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยลงสนามข่าวเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ การประชุมร่วมกันระหว่างนายพยนต์ อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสำนักงานบังคับคดีวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นการหาทางออกของปัญหามหากาพย์วัดบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร ระหว่างการประชุมมีการพูดถึงปมปัญหาสว.กิติศักดิ์ รัตนวราหะมีวิวาทะถกเถียงกันกับผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงรักษาการไวยาวัจกรคณะผู้บริหารชุดปัจจุบันของวัด ถึงจุดเริ่มต้นของปัญหาโดยอ้างว่าอดีตเจ้าอาวาสวัดถูกเจ้าคณะจังหวัดรูปก่อนกลั่นแกล้งเนื่องจากอดีตเจ้าอาวาสวัดไม่ยอมให้เงินซึ่งเป็นเงินของวัดบางคลานกับเจ้าคณะจังหวัด และสาเหตุที่ชาวบ้านไม่ไว้วางใจคณะผู้บริหารชุดปัจจุบันเพราะมองว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่จำหน่ายพระเครื่อง
อดีตเจ้าอาวาสเนี่ยตามหลักฐานเนี่ยถูกกลั่นแกล้งนะถูกคนกลุ่มนี้ซึ่งมีไม่ถึง10 คนเนี่ย ร้องเรียนท่าน แล้วเป็นกระบวนการเดียวกันกับเจ้าคณะจังหวัด นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านจึงถูกสั่งให้ออกนะ ไม่มีโทษเขาไงให้ออกแล้วก็ เป็นปัญหาเรื้อรังมาตลอดนะ ดังนั้นเนี่ย เรื่องทุจริตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญประเด็นสำคัญนะเรื่องรังแกชาวบ้านฟ้องชาวบ้านเป็นร้อยๆคดี นะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยอยากให้สื่อเข้าใจนะว่า วัดบางคลานเนี่ย มันมีเรื่องทุจริตนะมันมีการหาประโยชน์จากตรงนี้ การจำหน่ายพระเนี่ยรวมๆแล้วตามที่เรามีหลักฐานหลายร้อยล้านหรืออาจจะถึงพันล้านนะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ก็ขอบคุณ บิ๊กโจ๊กที่ลงมาประเด็นนี้นะครับแล้วก็การตรวจสอบมีขึ้นแล้วก็ จะต้องดำเนินคดีกับ ผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย
รักษาการไวยาวัจกรของวัดชี้แจงว่าการจำหน่ายพระเครื่องเป็นเรื่องของการบริหารจัดการของวัดซึ่งเจ้าอาวาสก็มอบหมายและมีหลักฐานทั้งหมดสามารถตรวจสอบได้ ซึ่งการที่สว.กิติศักดิ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็มองว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันกับคณะผู้บริหารชุดเก่าหรือไม่ ซึ่งการแก้ปัญหาจะต้องแยกสว.กิติศักดิ์ออกจากชาวบ้านก่อน
เราจะเห็นว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันยาก นะครับเพราะว่ามีบุคคลที่เราเห็นอยู่วันนี้ที่เขามาร่วมก็โอกาสดีแล้วที่เขามาซึ่งปกติเขาจะไม่เคยถ้าเจอหน้าผมก็บอกเขาไม่อยากเจอ อันนี้ครับเราก็พอใจท่านผู้ว่าที่เข้มแข็งนายอำเภอที่เข้มแข็ง แล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เข้มแข็ง นะครับ คือจริงๆเงื่อนไขของตัวรักษาการเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากถ้าหากว่าคุณกิติศักดิ์ไม่มายุยงส่งเสริมให้ชาวบ้านเขาก็คือในกลุ่มนั้นที่ผมบอกในที่ประชุมว่า ทางวัดทางเจ้าวาดยินดีที่จะดูแลทาง ชาวบ้านที่โดนคดีอะไรต่างๆแต่ต้องแยกน้ำปลาออกจากน้ำคือหนึ่งชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องเลย ส่วนที่สองคืออดีตกลุ่มของอดีตเจ้าวาดที่เคยเป็นไวยาวัจกรที่โดนคดีในการยักยอกทรัพย์ไปเกือบ200 ล้านน่ะออกไป สุดที่สามส่วนที่สามคือกลุ่มของคุณกิติศักดิ์ที่เข้ามาสนับสนุน นี่ครับเป็นขบวนการอย่างนี้
รักษาการไวยาวัจกรยังพูดถึงรายการทรัพย์สินทั้งหมด 161 รายการที่อยู่ในกุฏิของเจ้าอาวาสวัด และยังไม่ดำเนินการส่งมอบให้กับเจ้าอาวาสและผู้บริหารชุดใหม่ ส่วนนี้จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะก่อนหน้านี้เคยพบว่างาช้างของวัดตกไปอยู่ที่น้องสาวของอดีตไวยาวัจกร ประเด็นนี้รองผบ.ตร.ยืนยันว่าจะตรวจสอบให้โปร่งใสที่สุดซึ่งในวันที่ 22 สิงหาคมนี้จะมีการเปิดทรัพย์ตามคำพิพากษาของศาลฎีกา
เราก็เดินโดยยึดหลักกฎหมายนะครับนะแล้วก็ ใช้การสร้างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนเขาเข้าใจและมีความเชื่อมั่นนะครับนะแค่นั้นผมว่าเมื่อเราสิ่งสำคัญนะครับนะเดิมเรา8 ปีแล้วนะครับนะกี่ปีมา 5-6 ปีเราเปิดทรัพย์ไม่ได้นะวันนี้ก้าวแรกเราเปิดทรัพย์ได้เนี่ยถือว่าเราเดินไปแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเปิดทรัพย์ได้ง่ายๆหลักง่ายๆทรัพย์หายไม่หายถ้าทรัพย์หายก็ต้องดำเนินคดีไปนะแล้วดำเนินคดีใครบ้างเดี๋ยวก็มาดูกัน นะครับส่วนเจ้าอาวาสท่านก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ไป นะวัดก็เปิดนะเปิดวัดก็จะไม่มีใครชุดดำอะไรมาเฝ้าแล้วไม่เอาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เคลียร์หมดนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะลงมาเอง
ส่วนการดำเนินการคดีกับชาวบ้านที่พบว่าถูกเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันดำเนินคดีแล้วกว่า 100 คดี รองผบ.ตร.มองว่าเจ้าอาวาสไม่ได้กระทำการโดยส่วนตัว ซึ่งต้องมาดูรายละเอียดในคดีว่าจะตกลงกันอย่างไร เบื้องต้นได้เตรียมแต่งตั้งคณะตำรวจทั้งในและนอกพื้นที่มาเป็นคณะกรรมการไกล่เกลี่ยคดีเพื่อแบ่งเบาภาระของศาล หากคดีไหนไม่ลงตัวก็จะให้เข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลต่อไป ชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าว รายงาน
สรุปจากวงประชุมนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการเปิดในเรื่องของทรัพย์สินของทางวัดนะครับแล้วก็ไปดูว่าถ้าไปเจอพิรุธตรงไหนก็จะต้องดำเนินคดีนะครับตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจุดต้นเหตุของปมวิวาทะการทะเลาะกันพื้นที่ภายในวัดนั้นเกิดจากอะไรติดตามได้จากรายงานครับ
ปัญหาภายในวัดหิรัญญาราม หรือวัดบางคลานหลวงพ่อเงิน จังหวัดพิจิตร ถูกจุดชนวนขึ้นเมื่อปี 2557 หลังมีการร้องเรียนให้ตรวจสอบกรรมการและเจ้าอาวาสวัดสมัยนั้น คือพระครูวิสิตศรีลาภรณ์บริหารเงินวัดไม่โปร่งใส ตัวเลขรายรับรายจ่ายไม่ตรงกับบัญชีหลายสิบล้านบาท แต่ชาวบ้านเก่าแก่ใกล้วัดบางคลานเล่าว่า มหากาพย์ปมปัญหานี้ เริ่มขึ้นเมื่อปี 2546 นายสุกิจพรธาดาวิทย์หรือกำนันทรง อดีตประธานสภาอบจ.พิจิตรที่เสียชีวิตไปแล้ว เคยเป็นไวยาวัจกรในสมัยอาจารย์เปลือง เป็นเจ้าอาวาสวัดบางคลานที่ได้มรณภาพไปแล้ว เมื่อพระครูวิสิตศรีลาภรณ์อดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานเข้ามาเป็นเจ้าอาวาสก็ปลดกำนันทรงออกจากไวยาวัจกรก่อนจะแต่งตั้งนายชเวงชัยรัตน์อดีตข้าราชการครูระดับ 9 และนายพรปั้นเพ็งอดีตข้าราชการครูในพื้นที่เข้ามาเป็นไวยาวัจกรแทน ครั้งนั้นทำให้กำนันทรงเคลือบแคลงใจว่าน่าจะเกิดการทุจริตกันภายในวัดจึงมีการสอบถามจนสร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายพระครูวิสิตศรีลาภรณ์ นับจากวันนั้นจึงกลายเป็นปฐมบทของปัญหาที่ยืดเยื้อมานาน 20 ปี ปมคำสั่งปลดพระครูวิสิตศรีลาภรณ์ออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสยังสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านภายในชุมชนและแวกวัดรวมถึงกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาจึงรวมตัวกันขัดขวางไม่ให้รักษาการเจ้าอาวาสเข้าปฏิบัติหน้าที่กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตฟ้องร้องกันในศาลอีกคดี
ถ้ามาคุยกันเรียกชาวบ้านประชุมกันมากันดีๆเนี่ยพวกผมก็ยอมรับ จะมาทำอย่างเงี้ยอยู่ๆมาปลดเจ้าอาวาส6 โมงเย็นน่ะ มีหนังสือคำสั่งมา6 โมงเย็นปลดเลย ไม่มีการสอบสวนว่าเจ้าอาวาสองค์เดิมอะ หย่อนยางทางสงฆ์
ปัญหายืดเยื้อสอกเขาไม่มีทางออกจนวันที่ 23 กรกฎาคม 2561 ตำรวจทหารฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยรักษาการเจ้าอาวาสขณะนั้นตัดสินใจนำกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์พร้อมทั้งระดมกรรมการวัดนักเรียนนักศึกษาประมาณ 100 คนช่วยกันนับเงินในตู้บริจาค 27 ตู้ได้ยอดรวมกว่า 4 ล้านบาทและใช้กระบวนการทางกฎหมายตรวจสอบทรัพย์สินวัตถุมงคลและเงินสดประมาณ 100 ล้านบาท ต่อมาวันที่ 1 ตุลาคม 2561 สว.กิติศักดิ์ รัตนวราหะในฐานะลูกหลานชาวพิจิตรขณะนั้นดำรงตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.พยายามเข้ามาไกล่เกลี่ยปัญหาแต่ถูกฝ่ายรักษาการเจ้าอาวาสมองว่าขัดขวางการบริหารงานวัดโดยนำกลุ่มบุคคลเข้ามายึดครองพื้นที่วัดคู่กรณีจึงยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลจังหวัดพิจิตร กระทั่งวันที่ 29 พฤศจิกายน 2561 ศาลจังหวัดพิจิตรอ่านคำพิพากษาศาลฎีกามีคำสั่งห้ามอดีตเจ้าอาวาสอดีตไวยาวัจกรและอดีตคณะกรรมการวัดยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของวัดห้ามขัดขวางการดำเนินงานกิจการของวัดห้ามเปิดตู้บริจาครวมถึงต้องส่งมอบทรัพย์ของวัดให้กับเจ้าอาวาสและคณะกรรมการชุดใหม่ จากนั้นวันที่ 4 มิถุนายน 2562 พระครูพิสุทธิวรากร รักษาการเจ้าอาวาสประชุมร่วมกับนายอำเภอโพทะเล กำนันตำบลบางคลาน กรรมการฝ่ายคณะสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิ มีมติจดแจ้งจัดตั้งมูลนิธิหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นำเงินกว่า 100 ล้านบาทไปเก็บไว้ในธนาคาร ประกอบกับวันที่ 7 สิงหาคม 2562 ศาลจังหวัดพิจิตรอ่านคำพิพากษาให้สว.กิตติศักดิ์และพวกรวม 11 คน รวมถึงบริวารออกจากวัดบางคลาน พร้อมขนย้ายสิ่งของและสิ่งก่อสร้างออกจากวัด ห้ามเข้ายุ่งเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สินของวัด ทำให้สถานการณ์เริ่มผ่อนคลายความตรึงเครียด อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 เกิดปัญหาขึ้นอีกครั้ง เมื่อพระครูพิสุทธิวรากรถูกขัดขวางการเข้าปฏิบัติกิจของสงฆ์และเข้าตรวจสอบทรัพย์สินภายในวัด ต้องขอกำลังจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรเพื่อคุ้มกัน ท่ามกลางเสียงฝ่ายอดีตเจ้าอาวาสตะโกนด่า แต่ก็ไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น กระทั่งวันที่ 6 เมษายน 2566 กลุ่มชายชุดดำบุกเข้าไปก่อเหตุอีกครั้ง ปิดทางเข้าออกวัด ทำร้ายทุบตีคนงานบาดเจ็บนับ10 คน ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรจึงเดินทางมาระงับเหตุด้วยตัวเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังศาลจังหวัดพิจิตรมีคำสั่งให้ส่งมอบทรัพย์สินของวัดให้แก่กรรมการวัดชุดใหม่ ทำให้เกิดปัญหาระหว่างทั้งสองฝ่าย
เรายอมตรงนี้ไม่ได้ จึงมายื่นหนังสือเพื่อเรียกร้องให้เร่งดำเนินการจับกลุ่มคนร้ายออกไปจากวัดให้หมด เพื่อนำให้ทำให้ วัดคืนสู่สภาพปกติ ต่อไปครับ
ก่อนเกิดเหตุทางกรรมการวัดชุดใหม่ พยายามที่จะเดินทางเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ แต่ถูกขัดขวาง มีการปิดประตูวัดทุกด้าน ทำให้เหตุการณ์บานปลายถึงขั้นใช้กำลังเข้าทำร้ายกัน จนนำมาสู่การจับกุมผู้ก่อเหตุ 21 ราย และออกหมายเรียกสว.กิติศักดิ์เข้าพบพนักงานสอบสวน ถัดจากนั้นอีกราว 3 เดือน คือวันที่ 13 กรกฎาคม นายพยนต์ อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร สั่งการเปิดยุทธการ ตะเถนกวาดลาน เป็นการใช้กำลังทหารตำรวจฝ่ายปกครองและอาสานับร้อยคน พร้อมรถดับเพลิง อุปกรณ์ในการควบคุมฝูงชน ดำเนินการพาพระครูพิสุทธิวรากรเจ้าอาวาสวัดบางคลาน ซึ่งได้รับการแต่งตั้งชอบด้วยกฎหมายและระเบียบคณะของสงฆ์เข้าวัด แต่เมื่อไปถึงก็พบว่าประตูทางเข้าวัดทุกจุดถูกปิดไม่สามารถเข้าออกได้ จากวันนั้นถึงวันนี้ปมมหากาพย์วัดบางคลานก็ยังไม่มีวี่แววที่จะยุติลงจนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องลงพื้นที่มาจัดการด้วยตัวเองก่อนที่จะถึงมือกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI
หลังจากวันที่ 12 สิงหาคมก็น่าจะมีความชัดเจนแล้วนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วทรัพย์สิน 161 รายการจะยังคงเหลืออยู่ครบหรือไม่ช่วงนี้ก็พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นปัญหาถั่วอังยี่ค่ะ
เพราะว่าพระที่เอามาเป็นของปลอม นะครับอันนี้ร่วมกันฉ้อโกงแล้วพระที่เอามาเนี่ยนะครับองค์ข้างนอกเนี่ยก็ขายเงิน80 90ว่าเป็นของปลอมแต่อันนี้มาขายองค์ละ 40,000 นะครับสิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับว่าถามว่าถ้าเราไม่จับกุมไม่ปราบปรามนะครับผมต้องเรียนเลยนะครับว่าต่อไป คนจีนเนี่ยไม่มาเมืองไทยแน่